ฝันจ้าฝันงูดำใหญ่กับงูเขียว
อืมงูดำใหญ่แล้วก็งูเขียว
ก็จะชัด
ค่ะ
โอ้ยตัวบักใหญ่แล้วก็มีงูเขียวพร้อมก็เลยคิดืว่าเพิ่นไปกับบริวารเพิ่นแหมจ้ะ
อ ม อ๋อแล้วคุณแม่ก็ตีเลข
กะจ้าก็เลยตีว่าเก้ากับเจ็ดจ้ะ
9กับ7
หมื่น
โอ้โหค่ะ
กว่าบาท
เมื่อกี้มันได้เลขสามตัวครับ
โอ้ถูก 3ตัวเลย
สามตัวท้าย สามตัวท้ายนะ
อ๋อ 3ตัวท้าย
382นะ
382
ครับ
กี่ใบคะพ่อ
ห้าใบ
5ใบสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ เช้านี้นะคะก็มีนะคะลูกศิษย์เนาะของ อาจารย์นะคะก็มานะคะแก้บนเนาะมาด้วยผลไม้9อย่าง
ส้ม
เป็นไงมาไงคะถึงได้นำผลไม้มาถวายปู่คะพ่อ
นึกถึง องค์ปู่เพิ่นนะครับ
โอ้
ฝันจ้าฝันว่าเพิ่นไปหา
ฮะ โอ้คุณพี่
ปู่องค์ดำนี่ล่ะไปหาตัวใหญ่
อ๋อ
งูใหญ่กับงูเขียว
ค่ะ
งูดำใหญ่กับงูเขียว
อืมงูดำใหญ่แล้วก็งูเขียว
สามคนสี่คนบางทีก็สองคน
ก็เลยว่า เป็นปู่องค์ดำจ้ะ
อื
เพิ่นอันตัวใหญ่เนาะ
ม ค่ะ
เบิ่งตอนแรกบ่ชัดปานใดดอกบัดนี้ก็เลยเบิ่งชัดๆ
อืม ค่ะ
โอ้ยตัวบักใหญ่แล้วก็มีงูเขียวพร้อมก็เลยคิดืว่าเพิ่นไปกับบริวารเพิ่นแหมจ้ะ
อ ม อ๋อแล้วคุณแม่ก็ตีเลข
กะจ้าก็เลยตีว่าเก้ากับเจ็ดจ้ะ
9กับ7ก็เลยได้ใช่ไหมคะโอ้ได้เยอะไหมคะแม่
แม่นจ้ะ กะหมื่น
โอ้โหค่ะ
กว่าบาท
หมานเนาะ เป็นคนฝันเหรอคะ
จ้ะ
โอ้คุณพ่อฝันไหมคะ มากี่รอบแล้วคะ
รอบแรกจ้ะ
มารอบแรกแบบ
กะ บ่เคยฝันจักเที่ยก็เลยว่า
อืม
ถ้าฝันเห็นเพิ่นถ้าเพิ่นไปหาถ้าถือเลขมีเงินเติมน้ำมันแล้วก็จะมาหาเพิ่นแหม้
โอ มาจากที่ไหนคะ
มาอันนี้ล่ะกาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะ
โอ้ แต่ว่าขอปู่ปู่ก็ให้จริงๆ
จ้ะ
โอ
เพิ่น้ก็เลย เพิ่นให้ก็เลยมีเงินมาก็เลยมา
อ๋อ
ซื้อผลไม้ซื้อหยังมาให้เพิ่น
ค่ะ อ่ะคุณแม่ก็
แม่นบ่ธูปเฮาบ่
ใช่ใช่ค่ะ เป็นเลขฝันเลยนะปู่ไปให้ตรงๆเลยนะคะถ้าฝันเห็นพญานาคหรือว่าปู่บริวารปู่นี่ก็ส่วนมากจะตีเป็นเลข7กับ9เนาะพี่เนาะ
แม่นอัน
อืม
เพิ่น ตัวใหญ่ๆดำๆก็คิดว่าเป็นปู่องค์ดำเฮานี่ล่ะ
ไปแบบนี้เลยไหมคะ
แม่นจ้ะแบบนี้ล่ะ
โอ
ตอ้นแรกว่าแม่นบ่น้อคือบ่ชัดแท้ซั้นก็เลยเบิ่งชัดๆหัวบักใหญ่เลยโตบักให้ญ่
ค่ะ โอ ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมีงูเขียวอีกอยู่ข้างๆก็เลยว่า
งูเขียว
ต้องแม่นปู่กับบริวารเพิ่นไปหาแหม
ค่ะอื
ก็เลย
ม
ซื้อเก้ากับเจ็ดนั่นล่ะ
ค่ะ 9กับ7โอ
ก็เลย้ได้ค่าน้ำมันก็เลยมากราบเพิ่น
ค่ะ ปู่ไปบอกคักเนาะ
ต้อง นั่งสมาธิสัก2 นาที3 นาทีนะครับ
อืม จุดธูปด้านนี้เลยค่ะ
เพราะว่าฝันว่าปู่ไปหา
คุณพี่คะจุดธูปด้านนี้ค่ะ ฝันว่าปู่ไปหางวดนี้คนฝันเห็นปู่ว่าปู่พญานาคเยอะมากมาปุ๊บจะเล่าแบบเหมือนคุณพี่เลยเราก็ตีให้79บางคนก็ตีบ้านเลขที่อย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหนี่ก็ได้ตรงๆเลย
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับพี่
นี่บ้านเลขที่เท่าใด
ที่ ลุงมีคะเลขที่ที่นี่ที่เท่าไหร่คะ166ก็7679เหมือนเดิม <laughs> ฝันเหรอคะ
ก็มันก็ตีบ่ได้ยากเนาะอันปู่อันองค์เฮาก็โตก็เป็นโตใหญ่ๆเนาะก็ตีเก้าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
บริวารเพิ่นนั่นก็เฮาก็ตีเป็นเจ็ดจั่งซี้ล่ะ
7 อืม
ก็ตีบ่ได้ยากเดะแต่ว่า <laughs> เราฝันเห็นเพิ่นจั่งซี้ก็ตีบ่ได้ยาก
โอ้โห ค่ะ โอ้ ที่บ้านนี่บูชาปู่ไปไหมคะหรือว่า
ยังเพิ่งอันนี้ก็เพิ่งจะมาเราก็ฝันเห็นเพิ่นก็เราก็จะมาแหม
อ๋อยัง เพิ่งจะมา ค่ะ
ไม่กลับหรอกรออาจารย์นะ
อ๋อ อ๋อรออาจารย์บ่ายสามแล้วคุณพ่อได้โชค
ค่ำแล้วครับต้อง เบิกเนตรก่อน
ค่ะได้ยินว่าคุณพ่อเนี่ยบูชาปู่กลับไปก็มีโชคเลย
ครับ องค์นำไปครับมีโชคเลยครับบูชาไปแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ตอนกลางคืนมันจะฝันดีทุกรอบเลย
ฮะ บูชาปู่ไปค่ะดึกมาหรือว่าตอนนอนก็ฝันเห็นปู่
ฝันเกี่ยว ถ้าแล้วอธิษฐาน ตอนนอนครับ
อ๋อฝันว่ายังไงคะพ่อ
มันก็ฝันเกี่ยวกับหวยอาจารย์นี่เนี่ย
อ๋อค่ะ
มันสมมติให้อาจารย์ไป5 3 4ตัวมันจะไปตรงที่ตัวไหนตัวหนึ่งครับ
ค่ะ อืมค่ะคุณพ่อถูกตัวไหนคะ79เหรอ
จะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อกี้มันได้เลข3ตัวครับ
โอ้ถูก 3ตัวเลย
3ตัวท้าย 3ตัวท้ายนะ
โอ้ 3ตัวท้าย
382นะ
382
ครับ
กี่ใบคะพ่อ
5ใบ
5ใบโอ้โห
<laughs> ที่จริงเอามา6 ชุดแล้ว
ที่จริงเอามา6 ชุดแบ่งให้เพื่อนอ๋อก็มีโชคด้วยกันเนาะ
แต่แบ่งให้เพื่อนไปฮะ ค่ะ แปลว่าดวงเราแค่นั้นครับผมครับ
ค่ะ เห็นเพราะว่าเมื่อกี้พ่อเอาผลไม้มา
ครับ เราได้มาถึงแล้วเราต้องรอเบิกเนตรก่อนฮะ
อ๋อค่ะ
เบิกเนตรเที่ยวไหนมันจะไม่พลาดสักที่เลย
แสดงค่ะแสดงว่าดวงเนี่ยตรงกับปู่เพราะว่าบูชาปู่ไปแล้วปู่ให้โชคปุ๊บเลย
ครับ ดวงตรงกับปู่ครับดวง ครับผม
โอ้3ตัวท้าย
ตรงกับปู่เลย
โอ้โหขอให้โชคดีนะคะคุณพ่อ
แต่ก่อนเขาเครื่องบินมาถวายปู่ครั้งแรก
อะไรนะคะ
ตอนหนึ่งเอาเครื่องบินมาถวายปู่
เอาเครื่องบินมาถวายปู่โอ
ตอนที่ 79 นะ ตอ้นนั้นได้200,000
ค่ะ
กว่าเลยนะ
ได้ 200,000กว่าเลยงวดนั้น
ครับ ครับผม
ค่ะคุณพ่อ
มาเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ขอให้โชคหมานอีกนะคะ
ครับผม
ค่ะโอ้โหคุณพ่อท่านนู้นก็เอาผลไม้มาไหว้นะคะงวดก่อนที่ออก79งวดก่อนเนาะก็ได้200,000งวดนี้ไม่ได้79แต่ว่าได้เลขท้ายนะคะ3ตัว5ใบนะคะทุกคนเมื่อกี้คุณพ่อเพิ่นก็ได้นำผลไม้มาไหว้ปู่เหมือนกันนะคะคุณพี่ท่านนี้ก็ฝันเห็นปู่นะคะ แสดงว่า ดวงมากับปู่นะคะบูชาปู่ไปแล้วปู่เข้าฝัน ปู่ก็ให้โชคเลยนะคะทุกคน คุณพี่ท่านนี้ก็ปู่ไปเข้าฝันนะคะตีเป็นเลข79นะคะ ถูกเต็มเต็มเลย <laughs> เสี่ยงโชคไหมคะคุณพี่ ยัง <laughs> คุณพี่เพื่อนนำเลขทูบนะคะมาจากบ้านเลย
เอาเข้าไปได้บ่ล่ะ
อันนี้เลขทูบมาจากไหนคะ เอามาจากบ้านเองเลยเหรอคะ
แม่น
อ๋อ นี่คุณพี่ถูกมากี่งวดแล้วคะ
ก็ถูกมาเป็น หลายงวดอยู่แต่ว่าอั่นมันมีบนล่างมานี่สองงวดติดๆกันแล้วทั้งบนทั้งล่าง
หลายงวด โอ้ ถูกบนล่าง2งวดติด แสดงว่าดวงเฮงดวงกำลังมา ถูกบนล่าง2งวดติดเราแค่ถูก2ตัวไม่บนก็ล่างก็ถือว่าโอ้โหเลยนะคะ
เอาฝั่งที่มีตัวหนังสือไฟไหม้เยอะ
อันนี้สุดยอดเลยถูกบนล่าง2งวดติดนะคะ อันนี้ศรัทธาปู่แล้วก็ตามอาจารย์นอตตี้มา
แม่น
อยู่แล้วเนาะ
แม่นก็ เบิ่งแต่อยู่ในโทรศัพท์ล่ะ
ค่ะ
เบิ่งอยู่ในคลิปก็ คิดว่าเพิ่นคือฝันเห็นแต่ปู่แท้เจ้าของคือบ่ฝันจักเที่ยว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยบัดนี้เจ้าของฝันเด้อบัดนี้
พอทักปุ๊บ <laughs> ค่ะ
ฝันก็อู้ยงามอี้หลี
โอ ค่ะ
แม่นเบิ่งตอนแรกคักบ่คักปานใดเดะเบิ่งตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าเบิ่งคักๆก็น่าว่าซั่น ก้มลงไปเบิ่ง โตใหญ่อีหลี
ค่ะ ก็เลยขอค่าน้ำมันปู่มาหาปู่เนาะ
ก็เลย แม่นก็เลยว่าคันถูกแล้วก็สิ ซื้อผลไม้มาให้ปู่
ค่ะ ให้คุณพี่เพื่อนขอพรแล้วก็ปักเลขธูปลุ้นนะคะอันนี้คุณพี่ของวดวันที่16เลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอเค
อันนี้เอางวดวันที่16นี่ล่ะ
<laughs>
เอาสามตัวตรงๆเด้อปู่
นี่ขอ3ตัวตรงๆนะคะ
มาลุ้นกันค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราไปรอลุ้นนะคะเลขธูป ปุ๊บ
ไม่มันเป็นสีแดงหมดแล้ว ถูก
นี่ครับเป็นธูป แปดนะครับ เราไม่เคยเห็นที่นี่
ตัวแรกน่าจะเป็น
ตัวแรกเป็น
ตัวแรกน่าจะเป็น0นะคะทุกคน
เลขศูนย์
ตัวที่2นะคะโผล่มาแล้ว
สีทูปคนได้การมากเลยเนาะ
08นะคะ
ตัวอะไรเนาะ
เลขธูปของคุณพี่ที่ ปู่ไปเข้าฝันนะคะ ให้ตรงๆเลย79ลุ้นตัวสุดท้ายกันนะคะ08อ้าวตัวสุดท้ายนะคะทุกคน เลขดูไม่ค่อยออก
หรือ 88บอก หรือ89
นั่น
น่าจะเลข8มันกลมๆเหมือนเลข8
น้องไอ้ลองเอาอันเล็กๆของเขียนดูสิ
ดินข้างล่างก็
น่าจะเป็น088นะคะ
เป็นเลขศูนย์หรือเปล่า
น่าจะเป็น088นะคะลองแปลงตัวเลข
เป็นเลขแปดดีกว่า ครับเป็นเลขแปด
ดูนะคะทุกคนเนาะเพิ่นจุดงวดวันที่16 มีนา
<laughs> อุ้ยอย่าใบเถอะ
67นะคะ
ไม่ต้องใบ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ตรงแล้วป่วย
เมื่อคืนฝั
นี่เป็นหาเนาะ แม่นฝันว่าท้องนี่ได้ท้องได้8
นว่าท้อ
เดือนแล้วว่าซั่น
งได้8 เดือนแล้วก็รู้สึกว่าเอามือมาจับท้องด้วย
จ้ะ แม่น
อาจจะมือก็เป็น5 8
ตั้งเวลาแล้วน่า
ก็คิดว่าจั่งซั้น
โอ
จะไปแล้ว
ล่ะ
้ค่ะก็มาจุดเลขทูปก็ได้มี8อีก
อือ
มี เอา
อันนี้880 88 80 บ่
088
088ครับ
นะลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะ
แกมันตกแค่ข้างล่างมันลบครับ
ถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ
เอาไป